อ่าเหลืออีกนี่แน่สองก้อนสุดท้ายและจัดไปวางที่ชั้นวางก่อนตอนนี้เนี่ยผมขายก็หมดแล้วนะจากเมื่อคืนก่อนที่เราซื้อไปเมื่อ part ที่แล้วนะตอนนี้ก็เหลือแค่สองแพ็คนะแล้วก็ได้เงินอีก สองพันห้าร้อย อืม หมื่นสี่ตอนนี้แล้วบอกเลยนะผมตอนนี้ผมมีเป้าหมายที่เก็บเงินเนี่ยให้ครบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะเพราะว่า เราจะซื้อรถคันใหม่นะที่นี่ไงประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นี่แหละนี่ไงมีอยู่คันนึงรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยของปี สองพันยี่สิบสาม ยิ่งใหม่น่าจะยิ่งดีแบบไอ้นี่ไงปี สองพันยี่สิบสาม นี่ไง หมื่นหกพัน เฮ้ยแต่ว่าน้ำมันมันเหลือนิดเดียวแล้วอะเอ๊ะหรือว่าเราจะเติมก่อนดี เออเติมน้ำมันเท่าไหร่อะ พันสี่เหรอ <laughs> มันก็เป็นรายได้เราซะด้วยสิเฮ้ยหยิบไปแล้วนี่ไง ครบหมดแล้ว เออหยิบไปเสร็จหมดแล้วแล้วก็ได้เงินอีกเจ็ดร้อย เออก็เป็นตอนนี้หมื่นห้า เฮ้ยอีกนิดนึงเฮ้ยน้ำมันอ่ะเราค่อยเติมก่อนก็ได้นะเราให้มันหมดตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บหมื่นหกปุ๊บเดี๋ยวผมจะนัดคุยกับเขาเลยแล้วแบบว่าปรีรถปรีเนี่ยผมว่าขายผมเถอะ <laughs> ผมจะเอารถปรีไปต่อยอดเองหมื่นหกเนี่ยผมว่าจะขายได้ทั้งสองหมื่นเนี่ยเผลอๆเออกำไรสี่พัน นี่ก็อิ่มๆแล้วนะแล้วก็เอาสองหมื่นนั้นเนี่ยไปซื้อรถคันอื่นอีกซื้อแบบสองหมื่น สองหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยเออแล้วก็ขายต่ออีกเป็นสองหมื่นห้าแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆประมาณนั้นแหละแต่ว่าแบบนั้นคงจะยากหน่อยเพราะว่าเราก็ต้องมีเงินทุนเอาไว้เออในการเติมน้ำมันด้วยนะครับเราจะทำให้ปั๊มเราเป็นปั๊มร้างไม่ได้เพราะมันเป็นธุรกิจหลักของเราเออธุรกิจเกือบหลักนะครับธุรกิจหลักคือขายผง <laughs> ขายผง คนต่อไปที่ว่าผมว่าผมจะจ้างเนี่ยก็คือนี่ครับก็คือคนปลูกสมุนไพรนะผมว่าผมจะจ้างเพิ่มแล้วแหละเพราะว่าเนี่ยมันเหมือนรู้สึกว่าจะปลูกช้านะแล้วก็โดยเฉพาะต้นต้นกัญชาเนี่ยโตอย่างนานเลยคุณเอ้ยแต่ว่าไอ้ต้นต้นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เออไกลแล้วนี่อีกนิดเดียวแล้วเนี่ย มันจะออกดอกออกผลแล้ว <laughs> แล้วเราก็น่าจะสามารถเอาไปทำเป็นผงลูกอมรสกัญชาคุณฟินน่าดูเลยได้อีกสี่ร้อยเออ อีกนิดเดียว ขออีกแค่ประมาณเออหกเจ็ดร้อยแล้วเราก็จะได้ประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นมันต้องการหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยดิ ขออีกนิดนึงเอ้ยแต่ว่าเราสามารถต่อรองได้นี่ใช่ไหมเราอาจจะต่อให้มันเหลือสักประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่ หรือว่าถ้าเกิดได้ลดเยอะกว่านั้นก็ประมาณหนึ่งหมื่นสาม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองรีดไอ้เหลือสักหนึ่งหมื่นสองดูก่อนนะเออไม่แน่ไม่แน่ เฮ้ย ออกขายหมดแล้ว <laughs> พอเสียงหมอมาโอ้ใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมไปแล้วอันนี้ได้อีกสองร้อย อ่า เฮ้ยอีกแค่เอ้ยครบแล้วนี่ นี่ไงหนึ่งหมื่นหกแล้ว น้ำมันเหลือเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์อ่าเดี๋ยวนัดก่อนเลยพรีพรีถึงเวลา เงิน ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบสามกูขาดสองบาทมึงลดให้กูไม่ได้ <laughs> แบบว่าไปนัดคุยอ่ะพี่ลดให้ผมหน่อยสองบาทแม่งเลยก็ได้เออคราวนี้ก็เป็นหมื่นหกพันสามคุยได้ยัง คุยได้แหละนี่ไง mark map เออแม่งเอ้ยขาดสองบาทมันยังไม่ยอมแบบ เชียร์แล้วอะไรอย่างงี้คุยยากไหมเนี่ย นัดเจอที่ warehouse เอ๊ะ เดี๋ยวนะถ้าหมื่นหก นัดที่ warehouse ผมว่าต้องเป็นรถคันใหม่เออแล้วถ้าเป็นรถคันใหม่ไม่ไม่ไม่ รถคันใหม่เนี่ยเราต่อรองไม่ได้นะมันต้องเป็นรถที่แบบว่ามีคนคุยด้วยแต่ว่าไอเนี่ยมันเป็นรถที่ขายอยู่ในร้านไอเนี่ย เราต่อรองไม่ได้ ต่อรองไม่ได้ <laughs> กูไม่เอาผมจะไม่คุยกับบอทครับผมจะไม่คุยกับ เอ ไอ ผมจะคุยกับมนุษย์ สามารถต่อรองได้ ซึ่งแม่ง สองหมื่น กว่าทั้งนั้นเลย หกพันห้าร้อย ก็มี เฮ้ยขัน เก้าพัน อันนี้ผมว่าเอ้ย บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วย รุ่น สองพันหนึ่ง ก็เหอะแต่ว่า น่าสนใจอยู่คันนะเป็นราคาที่เราซื้อได้อยู่คันเดียว กับคันเนี้ย หมื่นเจ็ดพัน แต่ว่า หมื่นเจ็ดพัน นี่ต้องเก็บอีกสักหน่อยนึงคือผมลืมดูรูปไปเลยครับคือถ้ารูปไหนที่ว่ามันแบบว่าอยู่ในร้านเนี่ยนะเราจะไม่สามารถคุยต่อรองได้เลยเพราะว่าเหมือนว่าเซลล์ขายรถนี่เขาแบบว่าไอ้หมอนี่มันเพิ่งไป up perk การต่อรองมาเราอย่าไปยืนคุยกับมันนะ <laughs> ประมาณนั้นอะเห็นฉันเป็นคนน่ารังเกียจเฉยเลยไอ้พวกนี้เนี่ย ช่างเหลมนะหัวเหลมกันจริงๆเลย งั้นกูซื้อคันอื่นกันนี่ไง เก้าพันแปดร้อย ไอ้คันเนี้ยผมว่า อ่า นัด mark ไปคุยนี่ไงมันไม่ได้ หึ ทำไมมัน mark ที่ร้านเฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่นะนี่ไงมันมีคนยืนอยู่เขาน่าจะยืนใกล้ๆร้านแหละผมว่าเออเพราะไม่งั้นฉันก็โดนต้มตุ๋นแล้วทำเหมือนว่าโอ้เออรถเราเนี่ยมีคนยืนคุยด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เอามันเอาไปฝากขายที่ร้านอะไรเงี้ยเชี่ยเลยนะแล้วก็บริงไปดูหน่อยสินู่นไงอยู่ใกล้ๆ เออนี่ไงคุยได้คุยได้คันไหนแล้วนะ เชี่ยตรงไหน ขอดูก่อน มันมันบอกว่าอยู่อยู่ที่ร้านเลยเหรอไม่นะ สองหมื่นหนึ่งหมื่นหกคันเนี้ยอูอุตส่าห์เล็งเอาไว้ คือมันไม่มีคนคุยด้วย <laughs> แปดพันสองแล้วก็นี่ไงมันเอามาขายใหม่ได้ด้วยรถที่ว่าผมซื้อครั้งก่อนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เขาหายไปไหนอ่ะไอคนที่เรานัดคุยอ่ะกูคุยกับร่างวิญญาณอยู่เหรอหรือว่ามันมันเปลี่ยนวันแล้วมันแบบว่ามัน mark ผิดจุดแล้วอ่ะ เช่นแบบว่าวันนี้มันผลัดเปลี่ยนแล้วไง เราเลยไม่อาจซื้อรถคันที่เรา mark ได้แล้วอ่ะโอ้ผมว่าแน่ๆเลยว่า คือไอ้ที่เรา mark เนี่ยมันเป็น รถจากวันก่อนๆนะประมาณนั้นนะไอ้เนี่ย โอ้ชัวร์เลยเนี่ย mark map มึงควรจะขึ้นมาแถวๆตรงนี้ดี อันนี้มันไปขึ้นที่ร้านนะครับ แสดงว่าใช่แน่ๆเลยหรือไม่ก็อยู่ชั้นสอง มึงจอดบน <laughs> บนหลังคานะไม่ไม่ไม่คงไม่ใช่ เชี่ยแสดงว่ามันต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยผมว่าผมต้องคุยกับสามคนตรงนี้แหละใช่รถคันนี้เนี่ยเท่าไหร่ครับพี่คันนี้เหรอสองหมื่นสามสองหมื่นสามอ่ะเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่พี่ถ้าผมขอสัก หมื่น หกพันห้าร้อยละครับ ไหวบ้าเอาดิเฮ้ยเฮ้ยได้ <laughs> เฮ้ย มันซื้อได้โอ้โหรถเลย เชี่ยเอาว่ะจากสองหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นหก เชี่ยตอนแรกกูคุยขำๆนะมันเอาเฉยเลย <laughs> feel แบบเออผมจะมาคุยเล่นๆเนี่ยเอ้าพี่ขายจริงเหรออย่างนั้นนะเอ้าก็อร่อยสิฮะเฮ้ยแต่ว่ารถคันนี้มันขายเดิมนี่อยู่สองหมื่นสามใช่เปล่า อุ้ยแล้วทำไมผมต้องใส่ไอ้โม่งอย่างนั้นด้วย เดี๋ยวนะคือกูเริ่มจะรู้สึกเหมือนไม่ใช่คนดีขึ้นมาแล้วอะคือ feel แบบผมขายผงอะแล้วแบบว่า <laughs> ผงลูกอมแล้วแบบว่าผมต้องปกปิดตัวเองนิดหน่อย เริ่มแปลกๆนะพี่ชาย โอ้ยแต่ว่าไอ้นี่ผมแปลกใจหน่อยรถผมซื้อ จาก สองหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย มึงลดขนาดนี้นี่จริงๆน่าจะต่อให้เหลือสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน ก่อนผมขาย สองหมื่น สองหมื่นสี่พัน เดี๋ยว สองหมื่นสามพัน ก่อนแล้วกันเออราคาแบบไอ้นี่มาศูนย์เกินมาตัวหนึ่ง สองแสนสามหมื่น แม่งเกือบไม่ออกเอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับรถดีแต่รูปภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเออแต่ว่าใครสนสองสามศูนย์ศูนย์ศูนย์จัดไปอ่ะ สองหมื่นสามพันเลยว่ะครับคันนี้เนี่ย อุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะ เราซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ไม่นี่เราอาจต้องขายในราคาใกล้ๆกับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ก็ได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าระบบเกมมันอาจจะแบบว่าเออได้ซื้อมาราคาประมาณเนี่ยแต่ว่าน่าจะขายเพิ่มไปอีกเท่าตัวหนึ่งเนี่ยมันจะได้หรืออย่างนั้นนะไม่แน่ระบบเกมมันอาจจะกวนตีนผมอุ้ยแล้วก็ได้อีกพันหก นี่ไงเติมมันแบบเพียวๆน้ำมันหมดแล้วอ่าอุ้ยพันเก้าเกือบเกือบเต็มจัดไปสั่งมาเพิ่ม น้ำมันยังไงมันก็กำไรอยู่แหละเติมน้ำมันเนี่ยเฮ้ยนั่น ใส่สูทแบบนี้เป็นคุณท่านแน่ๆเลยสวัสดีครับลูกพี่มือเร็วอะทำไมเออเปล่าครับคุณพี่เออรถคันนี้ผมรู้ว่าคุณพี่เดินมาดูรถคันนี้ใช่ไหมครับคันนี้นี่ผมบอกเลยว่าเหมาะกับคุณชายคุณท่านมากๆเลยอ่ะใช่ครับนี่ไงกูว่าแล้วอ่ะดูคนไม่ผิดหรอกสวัสดีครับคันนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหรูหราหมาเห่าเลยครับแกว่าฉันเป็นหมาเหรออ๋อเปล่าเปล่าผมแค่เปรียบเปรยเฉยๆว่าหรูหราหมาเห่าอ่ะอย่างนั้นเองก็กูสิเพราะว่ากูมาซื้อรถมึงเออ เออคันนี้ สองหมื่นสามพัน ครับผมโอ้ผมขอ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้หรือเปล่าโอ้สองหมื่นหนึ่งพัน ก็กำไรแล้วอ่ะแต่ว่าฉันขอฟันมากกว่านี้คันนี้นี่รุ่น Limited Edition นะครับ สองหมื่นสองพัน ครับพี่ สองหมื่นสองพัน พี่ไหวมาก เออ ได้แล้วก็นี่ไงเราได้เงินสองหมื่นเป็นครั้งแรก เป็นไงอุ้ยพี่มาเติมมันให้เหรอขอบคุณมาก แล้วก็จังหวะนี้เอาว่าสองหมื่นก้อนแรกของฉัน เดี๋ยวผมว่าจะนัดซื้ออีกแล้วก็เดี๋ยวหาซื้อแพงๆแล้วก็เดี๋ยวเอาเก็บไว้สักสักแสนนึงแล้วก็เราจะมาเอามาอัปเกรดปั๊มอ่ะเฮ้ยแล้วก็นี่ไงสองหมื่นหก คันนี้อ๋อแต่มันเชี่ยเอ้ยที่ร้านอีกหรือเปล่าเนี่ย ดูแล้วเหมือนขายที่ร้านน่ะ โถ่เอ้ย แล้วก็อุ๊ยอันนี้สองหมื่นเก้า รถเฟอร์รารี่เลยโอ้ยเชียบินมาด้วยเว้ย <laughs> บินมึงมาอะไรวันนี้วะเนี่ย โอ้จังหวะมึงไม่ดีเลยนะ วินแม่งคือค่าไฟแล้วก็อัปเกรดตู้กดน้ำงี้มีตู้เกมงี้ผมว่าน่าจะ เชียแพงแน่ๆเลยค่าไฟหกร้อยกับห้าร้อยอุ๊ยค่าน้ำเพิ่มขึ้นด้วยแต่ค่าไฟเหมือนถูกลงว่ะ เอออย่างน้อยก็โอเค ได้อยู่ราคา ราคาแบบผมรับได้นะครับผมรับได้เออแต่เดี๋ยวเราไปซื้อผงเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับใช่ยังไงก็ขาดผงไม่ไม่ได้ถ้าเกิดเราซื้อรถในราคา สองหมื่นสามพัน เหลือแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน เพราะงั้น ผมว่าไม่แน่เราอาจจะซื้อรถ สามหมื่น เนี่ยให้เหลือ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ก็เป็นได้เนี่ยเผลอๆรถเฟอร์รารี่แล้วถ้าเกิดรถที่แบบว่า คันเนี้ย สองหมื่นเก้าพัน อาจจะเหลือสัก สองหมื่น สองหมื่นสองพัน อ่ะผมว่าเผลอๆจะได้นะเนี่ย โอ้ไม่แน่อยู่ครับเออแต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บเงินให้ได้สักประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะเออแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขายต่อแล้วก็ส่งไปที่ร้านก่อนตอนนี้เราเปลี่ยนธุรกิจในการค้าขายแล้วนะครับเราไปทำธุรกิจในการเจรจา trader รถกันแทนแล้วอ่ะใช่เราเริ่มไปเล่นอะไรที่มัน big big เบิ่มเบิ่มแล้วอะว่าแต่สักหน่อยไหมคุณอยากได้จาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็น สองหมื่น เลยหรือเปล่าที่นี่บริการเสมอนะครับถ้าเกิดเงินคุณขาดโอ้สักหน่อยก็ได้เอาสักพันหนึ่งไงขนหน้าแข้งผมไม่ล่วงหรอกนะ จั่วมาสิบนี่ปกติแล้วเปล่าสิบสามนี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ยี่สิบเลขสวยไปเลยดิว่ามึงอย่ามายี่สิบเอ็ดละกันกูไว้แค่นี้เออ ได้สองพัน <laughs> กูไปแล้วแค่นี้ก็พอแล้วขนไปเก็บก่อนด้วยแล้วก็ไม่แน่ระหว่างขนถ้าเกิดคุณตำรวจมากูวิ่งไงผมบอกเลยผมวิ่งกลับบ้านอ่ะ วิ่งแบบว่าเมียจ๋าขอหลบหน่อยอุ๊ยนึกว่ารถตู้มาจับผมมาอุ้มจับเลยแบบว่า <laughs> อู้เชี่ย ตำรวจค้นร้านพอดีไม่เจออะไร หลบตรงนี้ก่อนถ้าเป็นแบบว่าเออผมแค่คนมาล้างรถครับ พี่แกจะสังเกตที่อยู่ตรงนั้นไหม คงไม่นะ โอ้โหแล้วเดินผ่านแบบ พี่ปล่อยปละละเลย <laughs> พี่ปล่อยผมไปเลยฮะ โอ้โหผมโคตรซึ้งใจขอบคุณมาก สงสัยมันเห็นแบบว่าคนกำลังลุ่งเขาไม่อยากขัดหรือเปล่าอ่าวางเอาไว้ก่อนแล้วก็ได้เงินอีกเท่าไหร่ครับเจ๊
Okay.
อีกหนึ่งพันหนึ่ง เออสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วเดี๋ยวผมว่าพอขายผงลูกอมกับขายน้ำมันรวมๆมาเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ได้ไม่ยากครับได้ไม่ยากเออในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้ผมขอกลับบ้านไปนอนก่อนนะพอดีเพิ่งผลิตลูกมาซึ่งกูไม่รู้ว่าได้มันยังไงด้วยโคตรเร็วเลยอะไร อะไรตริง อะไรวะเสียงเหมือนปัญหาเลยวะ <laughs> เสียงอะไรปิ้งปิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออยู่นี่ตกใจน้องมินิ นึกว่าน้องมินิจะหนีไปแล้ว นี่น้องแฮปปี้เนสเดี๋ยวให้เออเดี๋ยวให้คนน้องก่อนนะคนน้องก็ยังเครียดๆอยู่เลยเดี๋ยวหนูก็อยากกินด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเขาไปซื้อมาให้แล้วก็นอนแล้ว อ๋อรู้สึกได้เลย ว่าความเจริญกำลังมาแบบรวดเร็วเลย แล้วก็ตื่นเช้ามาอ่าเดี๋ยวไปซื้อดอกไม้กับเอ่อยาแล้วก็ลูกอมให้เด็กๆด้วยนะครับกับเมียเราก่อนดีไหม เออก่อนก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราลืมอีกอ่า ไปก่อน ก็นี่สี่สิบอืมซื้อแบบยับ ยับ เลยมึงซื้อไปประดับบ้านแหละทำไม่ทันแล้วค่ะโอ้ได้ครับ แล้วก็ดอกไม้อืมสองสามแต่ดอกไม้ซื้อได้ทีละสามดอกอะดี นะสามดอกก็ได้อ่า โอเคแล้วก็ไปครับขายต่อ <laughs> ขายของต่อแล้วเดี๋ยวพอขายเสร็จเดี๋ยวเราไปดูรถเลยนะครับเออ trader รถคันประมาณ สองหมื่นเก้าพัน อ่ะผมว่าน่าจะขายได้ที่ สองหมื่นสองพัน เออเผลอๆสองหมื่นสองพันอ่ะออกแน่นอนอ่ะเดี๋ยวขายผงก่อนผงลูกอมจังหวะนี้คนน่าจะอยู่โหยแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนะมีอีเวนต์คือลูกค้าจะมาแน่นขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แน่นขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมว่าควรสั่งของเข้าร้านเยอะๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ตั้งผงกระจายกระจายกัน <laughs> ตั้งผงกระจายกระจายกันเข้าไว้ใช่ถ้าเกิดเขาดูเก๊ะนี้แล้วไม่เจอนี่ไงเขาก็จะไปดูเก๊ะอื่นแล้วก็พอเจอผงเขาก็จะหยิบไปอ่ะเฮ้ยผมว่าน่าน่าสั่งของเข้าร้านเพิ่มนะเนี่ย เออผมบอกเลยครับ ลึกงามยามดีอย่างนี้โอ้ต้องสั่งเพิ่มต้องสั่งเพิ่มอ่ะยอมไอ้นี่ซะหน่อยเออสั่งของแบบ แพงๆเข้าร้านเยอะๆหน่อยละกันลูกค้าเข้าร้านเราเยอะขึ้นแน่ สั่งแบบยับยับเลย สามพันหนึ่งโอ้ยเชีย <laughs> โอ้ย โอ้ยแต่ก็เยอะไปหรือเปล่า เยอะไปเปล่านี่ เยอะจนแบบว่าขนหน้าแข้งกูเริ่มร่วงแล้วนะเฮ้ยเอาสักสี่พันไปเลยเออวันนี้ผมว่าเดี๋ยวกำไรยับแน่นอน ลูกค้าเข้าทีอ่ะลูกค้าเข้าที เออสี่พันสองเดี๋ยวเยอะไปเยอะไป สี่พันสองนี่เยอะไปแล้วประเดี๋ยวกูอ้วก ลบไปหน่อยเอาสักสี่พันพอเนอะเออสักสี่พันพอจัดไป สี่พันนี่ก็เยอะชิบหายแล้ว แล้วก็เฮ้ย มันขึ้น achievement ว่าคนทำฟาร์มกำลังฟาร์มกัญชาโตแล้วเหรอ ไปดูหน่อย นี่ไง <laughs> มาเป็นแพ็คจริงๆด้วย ด้วยความยากลำบากของฉันและแล้วมันก็เติบโตพวกนี้จะกลายเป็นเงินก้อนของเราอุ้ยแต่ว่ากว่ามันจะโตมาสักแพ็คหนึ่งโอ้โหแล้วนุ่นวิ่งอย่างกับมาราธอนเนี่ยคือเราต้องรอให้มันโตใหม่ใช่ผมว่าเราต้องจ้างคนปลูกเยอะๆแล้วประเดี๋ยว ต้องจ้างคนปลูกเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ว้าวผงเกลี้ยงเลยเดี๋ยวแป๊บนึงอีเด็กนี่มันกำลังมาหาอยู่ เดี๋ยวผงตั้งไว้ก่อนผมขอตั้งไอ้นี่ก่อนละกันขนมก็ใส่ไวน์กับไอ้นี่น้ำเลมอน ไวน์ตำรวจมา ไวน์ไข่ออกไปดิเดี๋ยวเดี๋ยว เออก็จะแบบว่าพี่คงไม่มาเดินดูข้างหลังตรงนี้นะเหมือนเมื่อสาม part ที่ผ่านมาเนี่ยแม่งมันแอบมาเดินดูที่หลัง shelf ผมมารู้เรื่อง <laughs> แบบหลังร้านแกฉันไม่เคยเดินสำรวจเลยนะแล้วก็จ๊ะเอ๋ตัวเองอะ จังหวะนี้คนเข้าร้านเราบ่อยขึ้นนะเพราะงั้นจัดเลยรัวๆแล้วก็ไอ้นี่ต่อเลยผงอร่อยอร่อยแล้วก็ได้เงินอีก สามพันห้าร้อย เอออันนี้ก็สองหมื่นเลย <laughs> แล้วก็ขายของทีทีได้อีก สองพันเจ็ดร้อย นี่ไง เออคือมันขายของออกไวมากนะครับผมบอกเลยแล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมจะขายผงเอาไว้ก่อนเลยก็ได้มั้งนะ ยอมโดนปรับสักสามร้อยห้าสิบก็ได้นะเดี๋ยวค่อยดีลกับคุณตำรวจเอาก็ดีลกัน <laughs> ผงลูกอมเองเออเดี๋ยวเราค่อยดีลกันก็ได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปเอ่อดูรถก่อน ร้ากัน car dealer โอ้แต่วันนี้มันเหมือนไม่โอ้มีแต่รถที่มันแบบว่ามันไม่ค่อยเจ๋งจ้าบเลยว่ะคุณ คันนี้เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงนะ มันมีซื้อที่อื่นได้อีกป่ะ ขอดูหน่อยนะ มันมีนัดเนี่ย จี ที อาร์ หมื่นแปดพัน ที่ไหนเนี่ยแต่ว่าตรงนี้มันไม่เห็นมีเลยหรือว่ามันมีที่อื่นอีกหรือเปล่า ขอดูก่อน มันบอกว่าที่ร้านน่ะแต่แบบ ที่ร้านก็ซื้อไม่ได้มันไม่มีคนคุยด้วยวันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยมีรถดีๆให้เราซื้อเลยว่ะครับจากที่เห็นเนี่ยอยากได้แบบรถหรูๆหน่อยเฮ้ยแต่ว่ารถแบบนี้ผมว่าก็ขาย เอากำไรนิดหน่อยก็ได้อยู่มั้งเออก็ได้อยู่เดี๋ยวขอดูก่อน ว่าเออคันหนึ่งเราต้องซื้อแบบแพงๆเลยนะคันนี้เท่าไหร่ครับพี่คันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยอ่ะสนใจหรือเปล่าเออหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามเลยครับ ผมขอ เจ็ดพันได้ไหมพี่เจ็ดพันเอาดิ <laughs> เฮ้ยมึงขายด้วยเหรอ เจ๋งแจ๊บเลยลูกพี่งั้นเออ ขายตรงนี้เลยตอนหน้า <laughs> ลูกพี่กูร้องแน่แบบโหมึงมาขายตรงหน้าแบบตรงๆนี้เลยเหรอใช่เราขายมันตรงนี้เลยแล้วก็ซื้อมันตรงเนี้ยแล้วก็เอามาขายมันตรงนี้เลยเป็นไงอย่างหยาบ อืมแชะคนขายด้วยทำหน้าเจนแล้ว โอ้เฮ้ยแล้วก็ปั๊มเราอัพเป็นเลเวลสี่แล้วสี่ดาวเอาว่าร้านมีคุณภาพจ้างคนเพิ่มได้อีกเก้าคนแน่นอนครับคนปลูกสมุนไพรผมมาก่อนแน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมขอ เออขายรถคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้เออมันสามารถขายได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ผมขาย หนึ่งหมื่นสองพัน ไป ไม่เกรงใจกูเลยนะก็พี่ขายผม เจ็ดพัน เองอะพี่ <laughs> ผมไม่ผิดนะโอ้ มันบอกว่าอ้าวขายได้แค่ที่ gas station เอ๊ะแต่ว่าครั้งก่อนผมยังขายที่ร้านไอ้นั่นยังยังได้เลยคือผมต้องขับไปที่ gas station อ่ะนะคือถ้าเราจะขายด้านนอกอ่ะเราอ่ะต้องปิดปั๊มก่อนถ้าเราจะขายข้างนอกอ่ะต้องปิดปั๊ม เออไม่อ่ะปั๊มเนี่ยมันตอนนี้รายได้สำรองงั้นเอาไปขายที่ปั๊มเลยลากกันนี่แล้วกูใส่ไอ้โม่งด้วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ <laughs> ใส่โม่งด้วยคนก็ยังกล้ามาซื้อรถมึงเนอะแล้วก็นี่หมื่นสองครับพี่ถ้าเกิดขายหนึ่งหมื่นสองเนี่ยกำไรห้าพันเลยอร่อยอะแล้วก็เนี่ยดูดิแป๊บๆของหมดยังไวเลยผมว่าต้องสั่งมาเพิ่มมาเพราะว่ามันคนเข้าร้านเพิ่มอีกตั้งสองวันแน่ โอ้ต้องสั่งมาเพิ่มเยอะๆเลยโดยเฉพาะไอ้น้ำเนี่ยไอ้น้ำเนี่ยขายได้โคตรดีโอ้ยมืดเร็วเริ่มง่วงอีกเร็วน้ำมันด้วย อันนี้ด้วยสามพันจัดไปอ่ะอุ๊ยน้ำมันจะหมดสั่งเพิ่มด้วยเออ ถึงเวลา จ้างนักสมุนไพรเพิ่ม นี่ไงเป็นสองดาวแล้วเอ๊ะโอ้ผมว่าคุณภาพดาวเนี่ยจะเพิ่มตอนที่คุณภาพปั๊มเราอัพเราอัพมากขึ้นหรือเปล่า โอ้มันไม่แน่อยู่นะนี่ไง เราจ้างราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสามไอเนี่ยจ้างมาเลย farmer แล้วก็ cleaner น่าจ้างด้วยไหมเนี่ยเพราะว่าเหมือนทำความสะอาดไม่ค่อยทันนะเนี่ยแต่ว่าผมพูดเลยว่า pumper น่าจะสำคัญกว่าไหมเพราะว่าตอนนี้ปั๊มเราขยายเป็นแปดหัวจ่ายแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามันเติมกันร้องอ่ะวิ่งเติมกันอ้วกอ่ะเออผมว่าน่าจ้าง pumper เพิ่มอีกสักคนดีกว่า เขาจะได้เติมน้ำมันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็รถเนี่ยจะได้รีบออกแล้วก็ให้รถคันต่อไปเนี่ยได้เข้ามาแล้วเราก็จะได้เงินไวเพราะว่ารถมาเติมน้ำมันไวไง จัดไป pumper อีกสักคนนึง เต็มเก้าคนแล้วส่วนอีเจที่ทำความสะอาดก็แบบแม่งก็ไม่จ้างคนมาช่วยกูเพิ่มสักที <laughs> เอาเจ๊รอก่อนละกันน่ะผมก็สงสารเจ๊อยู่เหมือนกันนะแต่ว่ารอก่อนนะรถเราเหมือนนั่นน่ะขายไม่ออกเลยหนึ่งหมื่นสองอ่ะ ผมว่าแพงไปถ้าเราขายจากที่มัน ราคาดั้งเดิมมันอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งอ่ะเออเราน่าจะขายแพงไปว่ะครับแล้วมันออกยากมันต้องขายอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งอ่ะแล้วมันจะมีคนต่ออยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นได้เงินทั้งหมดห้าพันสี่ร้อย นี่เป็นเป็นการรูดเก๊ะครั้งหนึ่งที่ได้ตังค์โคตรเยอะที่สุดแล้วเนี่ย เชี่ยได้ทีห้าพันนะ โอ้โหย คนมาเยอะมาทีจริงเนี่ยแป๊บๆแม่งกวาดกูหมดเชลฟ์แล้วเนี่ยจะซื้อเอาไปขายต่อหรือไงเนี่ยทำไมรีบซื้อเบอร์นั้นตอนกลางคืนผมก็แทบจะไม่มีเวลาว่างเลยขยันเข้ามาทีจริง ตอนค่ำแล้วไม่กลับไปนอนหน่อยฮะ ไม่คิดจะง่วงกันหน่อยอะเนี่ยแล้วเดี๋ยวรถผมขอเปลี่ยนเปลี่ยนราคาแป๊บเอาเหลือสักหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วก็สั่งของเข้าร้านเพิ่มก่อน <laughs> โอ้โอ้เอาไม่ทันแล้วก็รีบซื้อกันเกินเก๊กูเติมไม่ทันเนี่ยเออจับอีกสามพันเออเออว้าช่วงโปรโมชั่นนี้แหละอร่อยช่วงกำลังอร่อยเนี่ยอยู่ๆไอเนี่ยหายอีกแล้วหมดไปเก๊หนึ่งออเดอร์สองร้อยห้าสิบครั้งเป็นไง achievement ขึ้นมาแล้วก็อุ้ยนี่ไงเขาช่วยคันแล้ว เออทำงานแพ็คให้ได้สักที อ๋อสงสัยเราต้องจ้างมาคนนึงนะครับแบบว่าเขาจะได้แบบว่าเออช่วยกันแพ็คนะนะ นี่ไงเขาช่วยแพ็คแล้ว ส่วนอีกคนนึงก็ ทำสวนไปแต่แล้วก็มีคนแพ็คลงกล่องให้กูสักทีแล้วก็นี่เอาไปขายต่ออื เติมไป แม่งก็กวาดทั้ง shelf กูไปเลยนะเนี่ยเติมสต็อกไม่ทันนะเนี่ย เต็มเกือบเกือบเต็มทั้งสาม shelf สี่ shelf เลยดิหนึ่งสองสามสี่ เออ แล้วก็เนี่ยดูดิตอนกลางคืนคนยังเข้าทีทีเลย ฉันว่าไม่ต้องนอน <laughs> เราไม่ต้องนอนมันเลวอะแต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อผงก่อนด้วย เออขายมันทั้งกลางวันและกลางคืนนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวไปขอโดบกาแฟก่อนด้วย โอ้ธุรกิจเดินหน้าดีนี่พี่ชายใช่บอกเลยโอ้มันเป็นความลำบากใจที่เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า <laughs> ทุกเพราะกูวิ่งวุ่นเลยนะเนี่ยบอกเลยทั้งขนผงขนรถเนี่ยรถเอาไปขายด้วยโอ้พี่ไม่ได้มาสนานเลยนะใช่พอดีธุรกิจรัดตัว โอ้แล้วรถเรานี่ ผมว่าผมน่าจะซื้อ รุ่นเก่าเกินแบบมันเป็นเหมือนรถใหม่แต่ว่าของปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ เออมันจะขายออกยากเลยเนี่ย ยากแบบยากเลยอ่ะอ่าแล้วก็ตั้งขายอีกสักชุดหนึ่งตรงนี้สี่ไปวันนี้ก็หกโมงเช้าแล้วคนยังเข้าร้านเราที <laughs> ทีทีอยู่เลยอ่ะ แม่งเอ้ยอุ้ยตรงนั้นมันมันเอ้ยมันมีเผาปั๊มตรงนู้นด้วย มึงเปลี่ยนจุดเผาแล้วแหละ โอ้โหกูไม่เผาปั๊มน้ำมันมึงแล้วกูเผาปั๊มเติมรถไฟฟ้า <laughs> ออกมาเลยไอ้เจ๊นี่เลยฉีดได้ <laughs> เอามือกันด้วยโอ้ยอย่าเออไปเลยอีดอกเฮ้ยแล้วก็นี่ไงมีคนมาซื้อแล้ว อ๋อผมรอเจ๊มานานน่ะ สวัสดีครับเจ๊คันนี้ถูกๆเลยหมื่นหนึ่งครับเขาเก้าพันแปดเก้าพันผมก็กำไรอยู่อะครับเดี๋ยวขอหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าร้อยอ่ะ อ๋อ <laughs> ลดได้ห้าร้อย เออเป็นสองหมื่นห้าแล้วก็ ห้าพันสี่เออ เป็นสามหมื่นวะครับเงินสามหมื่นก้อนแรกแล้วก็เดี๋ยวขอดูหน่อยวันนี้มันมีรถอะไรเจ๋งๆมาบ้างหรือเปล่าขอดูก่อนเฮ้ยนี่ไง เฟอร์รารี่สองหมื่นแปด คันนี้น่าสนใจเราซื้อได้ด้วยงั้นผมขอเอาผมออกไปก่อนเนี่ย นะเพิ่งออกไปก้อนเดียวเองด้วย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาขายทีเดียวตั้งแอบไว้ก่อนแล้วก็ขอไปดูรถก่อนนะครับไม่แน่วันนี้อาจจะมีรถเจ๋งๆมาขายก็ได้คือที่เราดูจากในเว็บเนี่ยไม่แน่มันอาจจะเป็นแบบว่ารูปภาพค้างสต็อกอะนะแต่ว่าคนขายจริงๆเนี่ยมันแบบว่าเออกลัวไปขายที่อื่นแหละอย่างนั้นนะ แล้วงั้นเดี๋ยวขอไปดูก่อนวันนี้มันมีรถอะไรดีหรือเปล่าใช่เราไม่อาจจะรู้ว่ารถไหนดีเท่ากับไปดูด้วยตาตัวเองหรอกนะนู่นไง เหมือนจะเฮ้ยนู่นนู่นคันนู้น มามีอยู่คันนึงซุปเปอร์คาร์คันเนี้ย เฮ้ย <laughs> อุ้ยคันนี้เท่าไหร่ครับมีอยู่สามหมื่นผมไหวนะบอกก่อนเออคันนี้สองหมื่นแปดครับ สองหมื่นแปดเลยพี่ เออ ขอสัก หมื่นแปดละ <laughs> หมื่นแปดได้ไหมพี่โหมึงใช้กูลดเป็นหมื่นเลยเหรอเอาดิเอาจะ เฮ้ย พอดีรถผมเหลือผมเลยเอามาตั้งขายเล่นๆโอ้ยลดไปเป็นหมื่นเลย โอ้ยเดี๋ยวนะผมว่าผมจะลดได้อีกไอ้เนี่ยกูต้องต่อเท่าไหร่มึงถึงจะไม่พอใจ เท่าไหร่ก็เท่ากันแหละนะแล้วเนี่ยดูดิโอ้ยบรู เสียงฟังแล้วแสบดากโอ้โหเย้ย แต่รู้เสาด้วยเสียงฟังแล้วบรู มันเจ้าโว้ย ปุดปลาดอะคุณปุดปลาดผมบอกเลยว่าเราได้รถหรูราคาถูกมาแล้วแว่แต่ว่าขายได้แพง เรานะขาย <laughs> ขายได้แพงเฮีย ค่อยขายก่อนเลยแล้วกันนะเพราะตอนนี้เราก็มีอยู่หนึ่งหนึ่งหมื่นสองอ่ะเผื่อๆซื้อเออรถซุปเปอร์คาร์ได้อีกสักคันนึงไง ไม่แน่แล้วตอนนี้เงินสี่พันอีกสี่พันหนึ่งร้อย เนี่ยหนึ่งหมื่นหกเนี่ยหนึ่งหมื่นเจ็ดแล้วเผื่อๆซื้อรถหรูได้อีกสักคันนะแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอขายของกับขายผงก่อนละกันแล้วเดี๋ยวไปซื้ออีกสักคันหนึ่งแล้วก็เอามาตั้งขายผมบอกเลยว่าอร่อยเพราะวันวันนี้มันเป็นวันที่คนเข้าร้านโคตรเยอะเพราะงั้นเออต้องใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์ก่อน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดลงทุนไปเลยสักห้าพันซื้อของไปเนี่ยผมบอกเลยว่าหมดเนี่ยเพราะว่าเนี่ยดูที่เชลฟ์ดิแป๊บๆมันจะหมดอีกแล้ว เออเพราะงั้นสั่งไปเลย มีอะไรที่แบบว่าเจ๋งๆ มีของอะไรงบผมให้เลยที่ห้าพัน ห้าพันหนึ่ง เชี่ยห้าพันสี่ยอมเลยไปอีกก็ได้เนี่ยดูดิแป๊บๆมันหมดไปแล้ว <laughs> โอ้โห มึงซื้อกะจะไปขายต่อแน่ๆเลยเนี่ย นู่นมาแล้วอ่ะโอ้โหมาเป็นขบวนการเรนเจอร์แต่ว่ามาเป็นสิบสิบคนเนี่ยนะเออดี ไวห้าสิบห้าขวดกูไม่รู้จะยัดตู้ยังไงด้วยซ้ำอัปเกรดเลยดีกว่า <laughs> ดูดูแล้วเนี่ยอัปเกรดเลยดีกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ เออลงทุนแบบได้รีวิวร้านด้วยแล้วก็ยัดไปแล้วก็ใส่ตรงนี้ต่อโอ้โห คือน้ำเลมอนนี่ผมก็สั่งมาเป็นร้อยแหละคุณ แล้วเนี่ยอีกห้าสิบ ยัดไม่พออ่ะอัปเกรดมาสองตู้แล้วก็เหอะ งั้นต้องไปยัดเชลเพิ่ม อืมอาหารหมาก็เพียบแต่ผมเชื่อว่าแป๊บเดียวพวกเขาก็กวาดเอาไปขายต่อนะซึ่งแล้วแต่พี่เลย ส่วนผมก็จะขายที่ร้านผมพี่ซื้อไปก็เป็นเรื่องของพี่แล้วแหละ เกมเหมือนจะเต็มอ่ะเชลนี้ต่อเลยละกัน เออเนี่ย วางไว้เต็มทุกๆเชลเลยยกเว้นตรงเนี้ยนะ วางแบบยังมีของอีกด้วยนี่ว่าตรงนี้ อีกสิบห้า ยังไม่หมด เออโอเควางครบหมดขายของแบบอร่อยอ่ะ คนยังซื้อทีทียับยับเลย แล้วคนทำความสะอาดแบบ <laughs> กูก็โคตรจะเหนื่อยเลยนะขายผงต่อไปครับวันนี้หมดวันก็อร่อยแล้ว สามพันสองอื ยังไม่ได้ขายรถที่ราคาประมาณ สามหมื่น ไม่สิ สองหมื่นแปดพัน บวกไปก็เป็น สี่หมื่น กว่าๆเลยคุณถ้าเกิดเราขายรวมรถด้วยนะกับเงินที่เรามีความรุ่งโรจน์กำลังมาเยือน <laughs> แล้วก็แล้วก็ต้นเลมอนแล้วก็โตแล้วด้วยอีกสองต้นอืมนี่สินะ ฉันหอมกลิ่นความเจริญนะแล้วก็ได้มาอีกห้ากล่องตรงนี้อีกนิดหน่อยไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึงแล้วก็นี่ช่วยกันปลูก มันโตขึ้นไวดูดิสามสิบสี่เปอร์แล้ว เออโตไวขึ้นเยอะอ่าใส่ตู้เพิ่มด้วยนี่เนี่ยแล้วก็แป๊บๆน้ำกูหายไปสองแล้วเนี่ยหายไปสองชั้นแล้วโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับผมว่าขายหมดวันนี้นี่ก็น่าจะ สองหมื่นห้าพัน เอออย่างต่ำๆนะคือถ้าเราขายหมดทั้งร้านอ่ะนะโอเคก็โอเคผมก็สำหรับเกม Pumping Simulator นะครับสำหรับพาพานี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเงินอีกสักประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะเพื่อไปซื้อรถซุปเปอร์คาร์มาอีกสักคันหนึ่งแล้วก็ขายทีเดียวสองคันเลยพร้อมๆกันแล้วก็น่าจะได้เงินมาสักก้อนใหญ่ๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อรถมาอีกหรูๆมาอีกแล้วก็ขายอีกจนกว่าเงินจะได้ครบสักแสนหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดปั๊มนะครับแบบว่าอัปเกรดปั๊มเนี่ยเอาไว้ตันไปเลยเผลอๆเนี่ยปั๊มขั้นต่อไป สี่พันห้าร้อย เดี๋ยวรอก่อนโอเคก็สำหรับพาพานี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับผม